สวีดัสสวัสดีครับ ผมศักรินทร์ บักขามเปียกครับผม เฮ็ดหยังเนาะมาลอกกอกแกกเห็นแต่ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเคาะหยังสวัสดีครับพี่วุฒิกาฬสินธุ์ครับผม ทำอะไรครับพี่เนี่ย โอ้โหนี่ตัวแรงนะ
กำลัง แต่งรถครับ
โอ้กำลังแต่งรถนะครับเอาเจ้า ไปปาดอัน ใส่น้ำไม่หยังนะ
แต่งให้มันแรง
โอ้ เฮ็ดอีหยังเนาะเพิ่มอีหยังอีกนี่
เพิ่มความเร็ว
มันแม่นบ่ล่ะไปปาดอัน สายยางอันน้ำพี่ปุ มาเฮ็ดอีหยังนะ โอ้ย มันสิของใส่ล้อพาเจ้าของคิดว่าเอา ตัวแรงนะครับ Rc100 Suzuki Rc100 รถคันนี้มันกรีดก็บ่ออกได้ยังไง
ประมูลนะครับ
ประมวลอีกแล้วครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังไดดอกกับพี่วุฒิเนี่ย เปิดมาให้เท่าใดครับ
กันเองเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ประมูลหลายปานใดครับนี่ที่ได้บอกเพิ่นถือ บอกก็เอาหยังมาติดอาวุธกาฬสินธุ์หยังนี่ เดี๋ยวแต่เป็นเขตไปนะรถประจำตำแหน่งผมครับตอนนี้คันนี้ครับเวลาผมเข้าเขตนะครับไปประชุมอยู่เขตนะครับผมก็ขี่คันนี้ไปครับ
เริ่มต้นที่1 บาท
เริ่มต้นที่1 บาท
ไปเรื่อยๆ
มิตรเทียละพันนะ
เดี๋ยวประมาณ
มันสีเขาล้อว่าไอ้เพิ่น
120ป่ะ
นะ
120ป่ะ
120ราคารถบ่ครับหรือความแรง
ความเร็ว
ความเร็วนะครับ60กระบวนนะครับผม
บอกผมไปแต่งเครื่องมา
โอ้แต่งเครื่องมาแต่งวัดลายไปเลยครับ
หลายท่าน
รถลายพัน
ต้องเห็นหลายระบบ
เฮ็ดระบบยังไงนะครับ
คือเกี่ยวกับความแรง
เกี่ยวกับความแรงอย่างเดียว
power
power เกี่ยวอย่างกับ power
แบบนี้ครับเทอร์โบใช่ไหม
เทอร์โบ
เทอร์โบ
โอ้ตีเทอร์โบอาซีตีเทอร์โบใช้โบมันยังไง ไว้ เอามามึงโบเล่าพี่น้องมามึงโบเล่า นะ มารีวิวรถวุฒิกาฬสินธุ์นะครับ RC แรงนะครับตรงไหนครับที่กดเทอร์โบครับ เนี่ย <laughs> บ้านผมเอิ้นมองเปิดโชคนะเนี่ย
บอกต่อใส่อันนี้สิ
ฮะ
ต่อใส่ตรงเดียวกัน
ตัวใส่หมองเดียวกันนี่สิดัดแปลงใส่มันซะโอ้เข้าใจเฮ็ดเลย คนไทยเห็นมัน
แม่ มันเป็นโชคแต่ว่าแล้วแต่เป็นเทอร์โบ กับแต่
บัดนี้หอยโข่งมันนี่ใส่อันมองโบมันนี่ใส่ โบมันเจ้าเสื่องไปใส่
อยู่ข้างใน
อยู่ในเครื่อง ห่วย โอ้ย อ่ะ มาเมืองครับแต่งยังเอาหยังใส่หน่อย
กันนี้เด้อกันเครื่องได้
กันเครื่องไล่โอ้ เจ้านี่ไอเดียเจ้านี่สุดยอดมันเก่งนี่สุดที่สุดใน8โลกแล้วนี่ โอ้ เบิดแล้วเนาะทออันสายยาง น้ำไอ้ปุ๊ไหม โอ้คือเว้ย นะครับตัวนี้ก็ปาดมา อันนี้ก็ปาดมาไม่ไหมนี่ เป็นอะไรแต่งมาหน่อย
กัน กันความร้อน
กันความร้อน
แล้วก็ขาว
โอ้ขาเฮาสิถือก
ครับ
ขาสตาร์ทคือได้เชื่อมติดกับแกนสตาร์ทครับผม
นี่บอก
ครับเฮ็ดมันเฮ็ดให้มันแรงบ่ครับจังได๋
คือตั้งใจเฮ็ดแบบนี้เลย
อ๋อตั้งใจเฮ็ดแบบนี้นะ
ครับ ก็ติดต่อทาง
ตั้ง
พระเอกนะครับ
โอ้ครับผมติดต่อทางผมเนาะ
ครับ
รถคันนี้ใช้จักบาทก็ติดต่อมาครับ
ไปเรื่อยๆ ครับไปเรื่อยๆราคาก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆอีกล่ะ มันแพงนำหม้องใดครับอันรีวิวให้ผมเบิ่งหน่อยครับมันแพงนำหม้องใดนะผมจะได้บอกมันถือครับ
ให้ ให้น้ำเกลือ
แพงนำเครื่อง ถ้ามีเครื่องนี่ไปบ่ได้รถนะ
ครับสำคัญ
สำคัญแฮงเลยครับเครื่องแพงนำเครื่อง
แล้วก็ การแต่งภายนอก
แต่งภายนอกบ่ครับ
ครับ คือใช้ติดมือครับ handmade
แฮนด์เมดโอ้ กะสิเลาะปาดเอาน้ำประปาเอาน้ำนี่แหละเนาะ
บ่ใช้เครื่อง คือบ่ใช้เครื่อง อันนั้นครับเขาเอิ้น เครื่องหยัง
ชุดแต่งพวกนี้บ่ใส่แม่นบ่ครับพวกเครื่องลงกอกลงกึ่งนี่บ่เอาแม่นบ่
ครับคือใช้มือ
ใส่มืออย่างเดียว
ครับ
ว้า อันนี้ก็ลายแต่งนะครับเนี่ย นี่อะไรแต่งเลยนะ หาซื้อได้ตามร้านนะครับขาย อ้าว อันนี้เขาเอิ้นโชว์หยังครับเนี่ย
โชว์สองที่ครับ
โอ้โชว์สองที่พี่น้องครับอ๋อ
ครับถ้าปิดไว้มันสิบ่เห็น
มันปิดไว้
เนี่ยมาเบิ่งน้ำมันเนี่ย
มันถูกต้องนะครับคันปิดไว้บ่เห็นนะครับโอ้
นี่ครับ
เริ่มแล้วครับเริ่มสิมีปัญหากันเล็กๆหน่อยๆเด้อบัดนี้
เพราะว่าเราบ่รู้ว่ามันสองที่เบิดบ่
ผมเห็นแต่รถกระบะพวกนี้เขาโซ่เทอร์โบอันโซ่แผง อันนี้เขาหม้อน้ำ <laughs> โซ่หม้อน้ำโซ่แผงเทอร์โบพวกอันนี้เขา เขาเอิ้นแผงอีหยังก็ลังพุงลังผึ่ง
คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆอันนี้โชว์สองที่
อ๋อเขาโซ่แผงอันนี้โซ่หยังเนี่ย โซ่สองที่
แต่ว่าเขาพูด สองที่
<laughs> โอ้ย อันนี้
แต่งเบิดหลายครับ
เบิดหลายครับเพิ่น หลายปานใดนะผมเห็นแต่เจ้าปาดเอาน้ำท่อน้ำอันนี้ไหมน้ำประปาเฮือนไอ้ปูนะ
มันแพงนำเทอร์โบ
เทอร์โบอยู่ในเครื่อง
ครับ
อยากเห็นเทอร์โบไหมจังไดเนาะที่เห็นเนี่ย
อยู่ข้างในครับ
อยู่ข้างในเนาะ
อยู่ฝั่งทางนี้
เนาะอยู่ฝั่งนั้นก็มี
แต่ว่าบ่ได้โชว์
บ่ได้โชว์
โชว์แต่น้ำมัน
โอ้โชว์แต่สองที่นะครับ
คิดไว้
อ๋อ R400 ฝั่งนี้บ่ได้โชว์นะปิดไว้ครับว่า โบอาจจะอยู่ในนี้บ่จักเนี่ย
เทอร์โบอยู่ใน
เมื่อยนำ RC ใส่เทอร์โบนะ
ก็ติดต่อได้ติดต่อสอบถามได้
นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามให้ราคาเท่าไหร่อ่ะเปิดเท่าไหร่ครับเปิดที่จักพัน
1 บาท
เปิดบาทหนึง
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ อ่ะคุยกันเอาเด้อครับเด้ออยู่อันเขามาเมืองมาส้มแล้วก็เพิ่นเปิดไว้1 บาทนะครับ ประมูลรถนะครับวุฒิ R400 วุธกาฬสินธุ์นะครับ เปิดประมูล
เอาประมูลไปเรื่อยๆครับ
เริ่มต้นที่
1 บาท
1 บาทโอ้โอเคครับ
ฝากไว้นำครับ
เปิดประมูลรถ
ผลงานนำครับผลงานเพลง ผลงานคลิปครับ
ครับผมเพลงยังครับเนี่ย
ทีมงาน ทุกคนนะครับ
เดี๋ยวไปนะผู้ใดนอนอยู่หันไหม ไปมึงเล่าด้วยนะ สวัสดีเสี่ยปุ๊ตอนเช้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็ไอ เพิ่นสิขายรถเพิ่นไหมเพิ่นเปิดประมูลบาทหนึ่งมาสั่น
2 บาท
เนี่ย2 บาทนะไอ้ผู้ให้2 บาทนะเด้อครับอันทั้งคุณให้จักบาทครับกับบิดกันไปเรื่อยๆครับ มาละ2 บาทโอ้ ผมให้3เลยผมไป3นะ3แล้ว เดี๋ยว นอนนั่นให้จักบาทนอนนั่น
เรียกว่านั่นเลย ยี่สิบเปื่อยยัง
อ้าวไอ้สาธิตให้100เด้อครับ เป็นยังไงลูกพี่ขึ้นได้นอนเหยียดขาเหยียดแข้งแนวนี้
เหยียดแนว
ไปนำบ่มื้อนี้ สิพาไปล่าหอย ไปสีใหม่หรือไปตานสุม
เนี่ยอยากไปที่มวยมาแล้ว
คักอยู่ดอกมักแต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ย คนยังมามักคักมักแท้ มักเลข4นี่
ผมมักเลขสี่ครับ
เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่ เลข4อย่างเดียวนะ พี่สาธิตให้แล้วครับ100 บาทครับนะพี่น้องไผสิให้หลายกว่าพี่สาธิตนะครับประมูลมาเปิดมาใช่ไหมพี่วุฒิกาฬสินธุ์
ครับ
มาครับมาครับ นะครับ R400 นะครับซูกิ R400 นะครับ ยุค
นี่ตัวเอง
ครับดูรอบคันนะครับ ดูรอบคันนะครับ เบาะนะครับเบาะของแท้นะครับวุธกาฬสินธุ์นะครับเนี่ยวุธกาฬสินธุ์นะครับ ฝาครอบสเตอร์ครับฝาครอบสู่สเตอร์ยังเหลือนะครับยังเหลือยังมีนะครับ ตะแกรงนะครับว่างของนะครับเนี่ย ไปออกทริปเดินทริปนะครับว่างของว่าง สิ่งของเสื้อผ้านะครับมัดตรงมัดติ่นใส่เลยครับ ตะแกรงหน้าสแตนเลสที่ขึ้นสนิมแล้วนะครับโอ้โหนะครับดูครับ โอ้ สายเบรกสายไม้นะครับเคลือบด้วย อะไรเนี่ยสายยาง PVC ท่อน้ำไทยนะครับเนี่ย ดุมชุบนะครับชุบด้วยขี้สนิมแล้วก็ซี่ลวดนะครับซี่ลวดก็ชุบด้วยสนิมเหมือนกันนะครับ ขาเบรกดำหน้านะครับเบรกดำหน้าครับชุบด้วยสนิมเหมือนกันนะครับมามือ เอายังมาใส่อีกเนาะบ้านี้ คันว่าให้100ไอ้สาธิตให้100นะครับพี่น้องเสียให้จักบาทครับบิดขึ้นมาครับ บิดขึ้นมาเนี่ย ชุดแต่งบ่ครับนะครับเทปใส่นะ
ครับ
โอ้
ดูขึ้นมา
นะเนี่ยไฟอันนี้ยังครับยังสองข้างนะครับ ครับยังเหลือสองข้างครับ เนี่ย
โอเค
นะครับซี่ลวดนะครับซี่ ล้อนะครับไปเคลือบด้วยขี้สนิมนะครับทั้งหน้าและหลังนะครับ ท่อนี่ผ้าอยู่ใสครับไอ้เนี่ย ท่อนี่ผ้าอยู่ใสเนาะ
อันนี้เฮ็ดเองครับ
เฮ็ดเองเนาะครับเนาะ
ใช้มือเบิด
ใส่มือเบิดเนาะครับใส่มีดหรือใส่ผ้านี่ครับ เอาไว้นะ
ค่อยๆ
โอ้ค่อยๆเคาะค่อยๆเอามีดฟันเอาวะ โอ้ยนายชาติ นี่ครับซูกิ R400 นะครับซูกิ R400 นะครับ เปิดเมื่อกี้เปิดมูลที่1 บาทนะครับพี่ปูให้2นะครับผมให้3นะครับที่สาธิตให้100 บาทนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับ ใครจะให้เท่าไหร่นะครับบิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวค่อยประมูลกันใน คอมเมนต์เลยนะครับ เมนมาเลยครับจะให้เท่าไหร่นะครับมีสติกเกอร์เสือนะไหมครับพวกสติกเกอร์เสือ เอาละครับพี่น้องจะให้เจ้าบาทนะครับค่อยว่า บอกกล่าวนะครับวันนี้ก็ ประมูลเริ่มต้นที่1 บาทอีซูซูกิ R400 เนาะ ซูซูกิ R400 นะครับ
แต่ง
ประมูล
แต่งที่
เริ่มประมูลที่1 บาทนะครับ แต่งเบิร์ดไลท์ครับขั้นนี้ เนี่ยก็ ท่ออันนั้นนะครับพี่น้องท่อที่เข้าไปใช้สายไฟนะ <laughs> ท่อเดินสายไฟนะครับพี่น้อง <laughs> ทั้งสองข้างนะมันมีข้างเดียวนะครับ หายากเลยครับ เนี่ย นะครับขาสตาร์ทนี่ผ่านการเชื่อมมาเรียบร้อยนะครับบ่งบอกถึงการทำงานนะ รุ่นยุคสมัยนะครับ แกนสตาร์ทเชื่อมต่อกับขาสตาร์ทเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ท่อเดินสายไฟนะครับ มีเยิ้มนิดนึงนะครับ เป็นรถแต่งนะครับ ก็จะเยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับ เนี่ยคาบูเดิมๆครับ ปอดแหก นะครับย่างคือเก่ากองเครื่องเหลือคือเก่านะพี่น้อง นะครับ เรามีพวงกุญแจ เขาเรียกอะไรเนี่ย ทองเหลืองครับ ยังอยู่นะครับ ทองเหลืองนะครับ เฮ้ย คันอื่นเทียบไม่ได้นะครับเนี่ยหาอย่างแห้งเนี่ย นะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ เขาไปประมูลกันได้นะครับเด้อ พี่วุฒิกาฬสินธุ์เริ่มต้นที่1 บาทนะครับ แต่ทางเราประมูลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทางนั้นบิดกันเท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับ น้องพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้เราก็ จะได้อำลาพาจากนะครับนะ ศักรินทร์บักขามเปียกนะครับพี่วุฒิกาฬสินธุ์นะครับ ก็
ผม
ให้พี่น้องฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ กดแชร์ฝากกด subscribe เมนมาเรื่อยๆครับฝากเป็นกำลังใจน้ำนะครับเราผมก็จะเป็นกำลังใจให้
24 ชั่วโมง
พี่น้องน้ำคือกันนะครับเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย